ครับน้ำมันร้อยแปดสิบองศาแล้ว อันนี้เป็นการตุ๋น เป็นการตุ๋นน้ำมันนะครับ เป็นการตุ๋นน้ำมัน อ่า เอาหมูสามชั้นที่ตากแดดแห้งๆแล้ว ลงไปในน้ำมันที่ เย็นก่อนนะครับ เย็นแต่เราเร่งอุณหภูมิ ให้สูงขึ้นปานกลางนะครับ ดังนั้นจะเรียกเป็นการตุ๋น ตุ๋นน้ำมันนะครับ เป็นการตุ๋นน้ำมัน ตุ๋นก็คือรอบแรก แต่ส่วนรอบสองเนี่ย เราเอามาเซตให้น้ำมันแห้ง แล้วพอหนังหมู ที่ถูกตุ๋นเนี่ย แห้งปราศจากน้ำมันน้อยที่สุด เราก็จะเอาลงในรอบสองโดยที่น้ำมันต้องเป็นอุณหภูมิที่ ร้อยแปดสิบ องศาถึง สองร้อย องศาครับ และทำจะทำให้หนังหมูนั้นกรอบขึ้นทันทีเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการ การทอดหมูกรอบต่อไปนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ